สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายสิ สวัสดีจ้าสู่ผู้สู่คน อยากกินหอยทอดพี่น้อง ก็บ่ชินดอก เพราะความอยากเฮ็ดด้วยความอยากพี่น้อง ลองเบิ่ง ครั้งที่สองนี่ ครั้งที่สอง แป้งกรอบๆ อันนี้แป้งข้าวเจ้า ลีไทย ฟารินลีไทย นี่เห็นบ่ ลีไทย แป้งข้าวเจ้าเฮ็ดให้กรอบพี่น้อง แป้งข้าวเจ้าเฮ็ดให้กรอบ ฟาริน ฟาริน แป้งข้าวเจ้ากับแป้งเฮ็ดขนมปัง แป้งสาลีล่ะพี่น้อง แล้วก็คนๆ ใส่เกลือ จะสิใส่รสดีผงชูรสก็ได้เด้อ ยายสิบ่ใส่ ยายสิใส่แต่เกลือจ้า เกลือ เซล คิดอยากพี่น้อง นี่ล่ะมื้อนี้ครั้งที่สองแล้ว น้ำเย็นเด้อพี่น้อง น้ำเย็นจ้า น้ำเย็น ก็กาว ไฟดังไฟ อย่าให้เหลว อย่าให้ข้นหลาย อย่าให้เหลวหลาย อย่าให้ข้นหลาย ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ยายก็กะเอา ยายเฮ็ดแนวกิน ยายชอบกะเอาเด้ แป้งข้าวเจ้าเฮ็ดให้กรอบเด้อพี่น้อง แป้งสาลีอันเฮ็ดขนมปังอะ เฮ็ดให้เหนียว เฮ็ดไว้บ่นั่นก็แช่เย็นไว้ก็ได้ ด้วยความอยากเนาะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อยากกินอันไหนก็เบิ่ง อยากแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่งจะเฮ็ดกินพี่น้อง ยายบ่มีอันนั้นดอกพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แหม มีอันใดก็ใส่อันนั้น บ่มีบักถั่วงอกก็บ่เป็นหยัง ก็กินได้คือเก่าพี่น้อง แค่ว่าบ่มีบักถั่วงอกซื่อๆ ดอก เฮ็ดแบบง่ายๆ ง่ายๆ มาเด้อพี่น้อง อยากกินอันใดก็หัดเฮ็ดกินพี่น้อง บ่ได้เต็มสูตรเต็มหยังดอก แป้งกะเจ้าเฮ็ดให้กรอบเด้อพี่น้อง เจ้าสิเอารสดีหรือผงชูรสใส่นี่ก็ได้พี่น้อง แต่ยายบ่ใส่ ยายเอาแต่เกลือใส่ <laughs> ยายสิขอหั่งอันความหวานนี่จักหน่อยนะจ๊ะ ยายก็กินกับซอส พวกซอสจั่งซี้ล่ะ ซอสไก่ ซอสสุกี้ ซอสมะเขือเทศแหมพี่น้อง ซอสมะเขือเทศนี่ล่ะ ง่ายๆ จ้ะ เอ้า แต่ว่ามีแต่เว้า เห็นบ่พี่น้อง ยายสิเอาอัน ยายสิเอานี่ใส่ เห็นบ่จ้ะ หอยลวกแล้วพี่น้อง หอยลวกแล้วจ้า หอยลวกแล้ว ก่อนเราสิตักอันน้ำอันนี้ใส่ เราก็คนก่อนเด้อพี่น้อง คนๆ ก่อนจ้ะ เห็นบ่ ตักใส่ อันหอยของยายมัน หอยสุกแล้วเนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเมืองไทยเราก็ซื้อแบบสดๆ แป้งน้อยแป้งหลายตามใจเด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก ยายสิเอานี่แทนถั่วงอกจักหน่อย นี่ พอหอมๆ นะจ๊ะพี่น้อง ไข่จ้ะ ไข่ เคี่ยจ้ะเคี่ย เคี่ยไข่จ้ะเคี่ยไข่ โอ้ย <laughs> เคี่ยไข่ พริกไทยจ้า กินกับซอสนี่ล่ะซอส มะเขือเทศ ซอส น้ำจิ้มไก่ก็ได้พี่น้อง ไฟแห้งบ่แห้งอยู่ ด้วยความว่าอยากเนาะพี่น้อง กรอบๆเด้กรอบ กรอบแป้ง แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าหลายหลายกว่าแป้งสาลี อันนี้ใส่หอมๆพี่น้อง ยายเฮ็ดแบบยายบ่ได้เตรียมพร้อมนะพี่น้องมันเลยบ่มีบักถั่วงอก เห็นบ่กรอบๆเอาแป้งกรอบๆกว่านี้ อยากได้แป้งกรอบๆก็เฮ็ดบางพี่น้อง เห็นบ่ส่ำนี้ก็โอเคเนาะ <coughs> พอหายอยาก ก็มีบักถั่วงอกก็แซ่บอยู่ บ่มีก็บ่เป็นหยัง <laughs> ง่ายๆง่ายๆง่ายๆแค่นี้ก็อร่อยถึงใจจ้า เห็นบ่พี่น้อง เสือกรอบก็ทอดโดนๆเห็นบ่แป้งเพิ่นกรอบ แป้งข้าวเจ้ากรอบๆกรอบนอกนุ่มใน เห็นบ่กรอบๆด้วยนี่ แป้งข้าวเจ้ากรอบๆ ตักใส่จานเสิร์ฟได้ <laughs> พี่น้องมาเด้อมากินนำกันจ้า แซ่บอยู่พี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่ แซ่บๆจ้าพี่น้อง ยายขอลาพี่น้องส่ำนี้นะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง พอหาอยากเนาะ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ